สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สี่ทุ่มตรงของบ้านเรานะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตอนนี้นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับที่ สิบสี่ ก็อยู่ช่วงๆของเกือบกลางตารางนะครับ ส่วนทางฝั่งของซิตี้ครับตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งครับคะแนนเท่ากับอาร์เซนอลนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด คะแนนแต่ว่าในเรื่องของลูกได้เสียนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยซิตี้เป็นทีมที่มีลูกได้เสียดีกว่าเลยอยู่อันดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับ บอลคู่นี้ครับระหว่าง Nottingham Forest กับ City เคยเจอมาทั้งหมด สอง ครั้งนะครับแล้วก็เป็น City ที่ชนะทั้ง สอง ครั้งรวดเลยนะครับก็ถือว่า head to head ที่เจอกันเนี่ย City มันดูดีกว่านะครับ วันนี้ครับกลับเล่นที่บ้านของ Forest เกมล่าสุดที่เจอกัน City ชนะน่าจะ หก ประตูต่อศูนย์นะครับครั้งนั้นก็โอ้โหสุดยอดมากๆครับผมเป็นเกมที่โคตรมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฟอร์มของทั้งสองทีมกันสักนิดหนึ่งนะว่าเป็นยังไงกันบ้างที่ผ่านมานะครับ เกมของ Nottingham Forest ห้า เกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขารวมทุกรายการนะครับชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกม เกมที่แพ้แพ้คาราบาวเจอกับแมนยูสามประตูต่อศูนย์ คาราบาวเนี่ยเจอกับ แมนยูน่าจะสองครั้งครับผมแล้วก็แพ้ทั้งสองครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูแค่ในลีกเดียวก็พอนะครับ ในลีกห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาไร้พ่ายนะครับชนะสามเสมอสองโอ้โหฟอร์มในลีกถือว่าทำผลงานได้ดีมาก เสมอเบรนท์ฟอร์ด สองสอง เสมอเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็สองเกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะสองเกมรวดแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับ ชนะเลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์และเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะ อาลีดยูไนเต็ดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ถือว่าฟอร์มในบ้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์มันดีมากๆนะครับ เกมต่อไปของนอตติงแฮมครับพวกเขาจะไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดตอนนี้เวสต์แฮมเองก็เวสต์แฮมเองนะครับผมก็มีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีด้วยนะครับถ้าเกิดวัดฟอร์มที่กับ ทางด้านนอตติงแฮมแล้วนะครับ ส่วนซิตี้ครับตอนนี้ห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาชนะสี่แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมที่เจอกับสเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ สองเกมล่าสุดที่ผ่านมายิงไปหกเสียไปสองครับชนะแอสตันวิลล่า สามหนึ่ง ชนะ อาร์เซนอลสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ลูกนี้นี่เรียบร้อยจ่ายสองนะครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับผม สุดยอดมากๆนะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นทีมเยือนของซิตี้อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้สามเกมชนะสองครับเกมที่แพ้มีแพ้เซานะครับในคาราบาวสองประตูต่อศูนย์แพ้แมนยู สองหนึ่ง แล้วก็แพ้สเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เกมวันนี้นะครับอาร์เซนอลก็มีแข่งเหมือนกันนะแต่ว่าอาร์เซนอลจะแข่งหนึ่งทุ่มครึ่ง ซึ่งจะแข่งกับซิตี้นะครับราวๆประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดอาร์เซนอลชนะนะความกดดันจะกลับอยู่ที่ซิตี้ครับแล้วซิตี้เนี่ย ถ้ารู้ว่าอาร์เซนอลชนะมาพวกเขาต้องเอาแน่นอนนะครับเพราะพวกเขาไม่อยากที่จะพลาดคะแนนนะครับ แฮนดิแคปที่เปิดมาวันนี้เปิดมาซิตี้ต่อหนึ่งลูกครึ่งครบสองไหลลงมาแค่หนึ่งลูกครึ่งเท่านั้นเองนะครับก็ แฮนดิแคปจริงๆมันควรอยู่ที่นอตติงแฮมฟอเรสต์นะเพราะว่า แฮนดิแคปในเรื่องของราคาเสมอนะครับ ฝั่งนี้นะดูที่เมาส์ของผมนะ มันไหลลงมานะครับไหลลงมาเยอะมากนั่นแปลว่าบอลมีโอกาสเสมอนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเจ้าบ้านโอกาสชนะเนี่ยก็ไหลลงมาเยอะมากเหมือนกันนะครับ ซิตี้ก็จะถือว่าจ่ายสูงนะครับ จ่าย หนึ่งจุดสามหก เลยนะ ก็พันได้สามร้อยหกสิบอะครับ ประมาณนั้น คู่นี้เนี่ย คือแน่นอนเล่นบอลรองมันมันน่าสนใจนะ แต่ว่าบอลต่อมันก็อุ่นใจกว่านะ ใช่ไหมล่ะ คืออย่างน้อยเนี่ยหนึ่งลูกผมมองว่าซิตี้มันมีอยู่แล้วนะครับ ในมือเนี่ย รอลุ้นแค่ลูกที่สองนะครับ ว่าจะมาได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง แล้วก็ในเรื่องของ line up สิบเอ็ดตัวจริงวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูสักนิดนึงนะครับ วันนี้ซิตี้มันก็มาแผนแปลกแล้วนะครับ เล่นหลังสาม ก็จะมีอาเก้ลาปองแล้วก็คันจีนะผู้รักษาประตูก็เป็นเอเดอร์ซอนนะครับ ไม่แน่นะครับ วันนี้อาจจะเป็นโรเบนดีอาร์ตนะครับ เพราะว่าเกมล่าสุดนี้การเจอกับอาร์เซนอลอ่ะทางด้านโรเบนดีอาร์ตเองก็ได้สตาร์ทตัวจริงและทำผลงานได้ดีมากๆครับโอ้โหผ่านเขายากมากๆจริงๆสำหรับคนนี้ ส่วนคนที่เจ็บก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นในในทีมนะผมก็คือจอห์นสโตน กลางรับผมก็จะมีลูอิสผมยืนคู่กับโรดรี้แล้วก็โอ้โหดูเกมรุกดิ ฟิลโฟเล่นครับกุนโดกันเดอบรอยซิลวาแล้วก็ฮาแลนด์อยู่หน้าเป้านะครับ ผมมองว่าวันนี้จูเลียนอัลวาเรสอ่ะก็มีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงเหมือนกันนะแล้วก็แม้กระทั่ง แจ็คกิริตเหมือนกันนะเพราะว่าปก ปกอ่าหน้าสโมสรนะที่ผมเข้าไปดูนะครับ ที่มันจะบอกว่าเกมถัดไปจะเจอใครเงี้ยมันจะมีแจ็คกิริตเดอบรอยแล้วก็ ทางด้านเอ่อเรื่องบราวฮาลันนะครับแต่ไม่แน่ครับเกมนี้เป๊ปเองก็อยากจะเอาชัวร์เหมือนกันผมถ้าเกิดอยากจะเอาชัวร์เอาประมาณนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็อาจจะพักทางด้านแจ็คกริตแล้วก็มาเรสด้วยนะครับ แล้วก็จะมีของวอลเกอร์ด้วยนะครับผมประมาณนั้น โอเคครับคู่นี้ผมขอฟันธงเลยแล้วกันนะครับดูแล้วก็ยังเป็นซิตี้ที่ดูเหนือกว่าแล้วก็ยังดูมีภาษีที่ดีกว่าเหมือนเดิมนะครับ ขอจัดไปที่ซิตี้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลนะครับไปดูในหน้า ช่อง YouTube ผมนะผมลงให้ในชุมชนครับกดไปที่ช่อง YouTube ผมนะผมแล้วก็กดคำว่าชุมชนนะครับผมลงบอล เอ วี ให้แล้วผมก็คือบอลญี่ปุ่นนะครับ และเจอใหม่ในคลิปต่อไปของพรุ่งนี้ผมสวัสดีครับ